สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันในประเด็นที่น่าสนใจครับ ว่าด้วยเรื่องของยศตำแหน่งหน้าที่การงานกับการมีเกียรติว่าที่สังคมเรามองอยู่ทุกวันนี้นะครับมันเป็นไปตามครรลองในบริบทที่มันควรจะเป็นหรือไม่ เรามักจะได้ยินแล้วก็ได้เห็นกันบ่อยๆนะครับว่าผู้ที่มียศถาบรรดาศักดิ์ใหญ่โต หรือผู้ที่ดำรงตำแหน่งสำคัญสำคัญในระดับสูงๆที่เป็นที่เข้าใจกันว่าเป็นตำแหน่งอันทรงเกียรติว่ามันเป็นตำแหน่งที่มีเกียรติยศนะครับแล้วก็เกิดความคาดหวังกับรอบข้าง
ความเกียรตินั้น
แล้วเมื่อตัวเองได้รับการปฏิบัติที่รู้สึกว่ามันไม่สมเกียรติในยศถาบรรดาศักดิ์หรือตำแหน่งของตัวเองเนี่ยก็จะเกิดความไม่พึงพอใจ หรือว่าจะเกิดการเรียกร้องหรือกล่าวโทษกับรอบข้างต่างๆได้ วันนี้คลิปนี้เราจะมารีวิวกันนะครับในเรื่องของครรลองที่มันควรจะเป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้พร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ จริงๆแล้วในเรื่องของยศตำแหน่งหน้าที่การงานกับเรื่องของการมีเกียรติเนี่ยมันแยกออกเป็น2ประเด็นนะครับประเด็นแรกก็คือว่าด้วยเรื่องของยศถาบรรดาศักดิ์แล้วก็เรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงาน ส่วนประเด็นที่2ก็คือเป็นประเด็นของการมีเกียรติแน่นอนครับว่าเมื่อใครที่ทำงานอะไรไปแล้วนะครับได้รับการโปรโมทสูงขึ้น มียศถาบรรดาศักดิ์ต่างๆที่สูงขึ้น หรือได้รับการคัดเลือกได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งต่างๆในระดับบริหารชั้นที่สูงขึ้นนะครับหรือจะไปเกี่ยวข้องกับทางด้านการเมืองต่างๆเช่นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสมาชิกวุฒิสภาหรือจะเป็นตำแหน่งหน้าที่การงานอื่นๆต่างๆก็แล้วแต่ที่เป็นที่เข้าใจกันนะครับว่าเป็นตำแหน่งอันทรงเกียรตินั้นจริงๆแล้วนะครับในการได้รับการแต่งตั้งหรือการเลื่อนยศถาบรรดาศักดิ์ต่างๆเนี่ยมันเป็นประเด็นแรกเลยเป็นเรื่องของหน่วยงานที่พึงจะมอบหรือพึงจะให้พึงจะแต่งตั้งหรือพึงจะให้เรื่องของการโปรโมทนะครับในการเจริญเติบโตในหน้าที่การงานต่างๆให้กับคนคนนั้นนะครับสิ่งที่จะได้จากตรงนั้นเนี่ยจริงๆแล้วมีสิ่งเดียวก็คือยศถาบรรดาศักดิ์ตามที่เราได้รับการแต่งตั้ง
หรือ
เป็นเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานที่เราได้รับการคัดเลือกหรือแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเท่านั้นเพียงแต่ว่าในตำแหน่งหน้าที่การงานกับยศถาบรรดาศักดิ์ที่สูงขึ้นนะครับต่างๆเหล่านั้นเนี่ยเป็นที่เข้าใจกันว่าเป็นตำแหน่งที่ทรงเกียรติมันก็เลยทำให้คนที่เข้าไปอยู่ตรงจุดนั้นเนี่ยเกิดความเข้าใจว่าตัวเองเนี่ยจะต้องได้รับเกียรติแล้วเมื่อตัวเองถูกปฏิบัติที่มันไม่สมเกียรติหรือไม่เป็นไปตามแบบฉบับที่ตัวเองคิดว่ามันควรจะเป็นเนี่ยก็จะรู้สึกว่ากล่าวโทษกับรอบข้างนะครับรู้สึกถึงความไม่พึงพอใจหรืออะไรต่างๆนะครับประเด็นของการเข้าดำรงตำแหน่งการได้รับการเลื่อนยศต่างๆเนี่ยมันเป็นเรื่องของหน้าที่การงานทุกคนสามารถที่จะได้นะครับถ้าเกิดว่ามีคำสั่งมีการเลือกตั้งมีการแต่งตั้งต่างๆเนี่ยขึ้นมานะครับแต่ว่า เรื่องของเกียรตินั้นเป็นอีกหนึ่งประเด็นครับ เกียรติมีความหมายในเชิงของการมีชื่อเสียง การเคารพนับถือหรือการมีหน้ามีตาในสังคม เราจะเห็นได้ว่านิยามของคำว่าเกียรติดังกล่าวเนี่ยนะครับมันไม่ได้เกิดมาพร้อมกับตำแหน่งหน้าที่การงานหรือยศถาบรรดาศักดิ์ที่ผู้ใดผู้หนึ่งจะเข้าไปอยู่ณจุดนั้น แต่มันเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นแล้วก็ได้รับจากภายนอกพูดง่ายๆคือจะได้รับจากประชาชนหรือบุคคลภายนอกที่อยู่รอบๆตัว เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชื่อเสียง การเคารพนับถือ หรือความมีหน้ามีตาในสังคมนั้นล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่อยู่รอบตัวของผู้ที่ดำรงตำแหน่ง หรือว่ามียศถาบรรดาศักดิ์สูงๆต่างๆ เหล่านั้นทั้งสิ้นนะครับ ดังนั้นสิ่งที่ ยศถาบรรดาศักดิ์กับตำแหน่งกับการได้รับเกียรติมันจึงเป็นอะไรที่แยกกันนะครับ เกียรติมาจากภายนอกนะครับหน่วยงานเป็นผู้ให้ไม่ได้นะครับ แต่มาจากประชาชนหรือบุคคลที่อยู่รอบข้างคนต่างๆ เหล่านั้น ซึ่งแน่นอนครับพอมาจากบุคคลรอบข้าง ซึ่งก็คือประชาชนหรือคนที่ทำงานอยู่รอบๆตัวของผู้ที่เข้าใจว่าตัวเองอยู่ในตำแหน่งที่ทรงเกียรตินั้นนะครับ มันเป็นอะไรที่บังคับไม่ได้นะครับ การเคารพนับถือเป็นอะไรที่เกิดจากความศรัทธาบังคับไม่ได้ การนับหน้าถือตาก็เช่นเดียวกันนะครับ เป็นอะไรที่มันเกิดจากจิตใจในการที่จะยกย่องให้เกียรติแล้วก็เคารพนะครับจากคนรอบข้าง สิ่งต่างๆ เหล่านี้เนี่ยไม่ได้มาพร้อมกับยศถาบรรดาศักดิ์ของเราที่สูงขึ้น หรือหน้าที่การงานของเราที่สูงขึ้น ตรงกันข้ามนะครับ มันเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถที่จะเรียกร้องได้นะครับ หรือว่าบังคับได้หรือ control ได้ มันล้วนแล้วแต่เกิดขึ้นมาจากใจของผู้ที่อยู่รอบข้างทั้งสิ้นนะครับ แต่จริงๆแล้วในตำแหน่งหน้าที่การงานต่างๆ ในสังคมนั้นนะครับ ตามครรลองของสังคมเนี่ยก็มีการยอมรับนะครับในเรื่องของการให้การเคารพนับถือนะกับในหลายๆอาชีพในหลายๆตำแหน่งต่างๆอยู่แล้วนะครับ เพราะมีความเชื่อมั่นว่าผู้ที่ได้รับการคัดเลือกหรือผู้ที่มาดำรงตำแหน่ง หรือได้รับการประดับยศถาบรรดาศักดิ์ที่สูงขึ้นต่างๆเหล่านั้นเนี่ยนะครับ ควรจะเป็นผู้ที่มีคุณภาพเป็นคนที่มีคุณสมบัติที่เหมาะสมนะครับ ควรค่าแก่การที่ได้รับมอบหมายให้มาดูแลงานสำคัญในตำแหน่งต่างๆเหล่านั้น จึงเกิดความเคารพนับถือนะครับในเรื่องของการงานอาชีพหรือตำแหน่งต่างๆเหล่านั้นในสังคมนะครับแบบออโตเมติกมาตั้งแต่สมัยโบราณกาลนะครับแต่เมื่อยุคสมัยต่างๆเปลี่ยนไปผู้ที่ขึ้นมา มียศถาบรรดาศักดิ์ที่สูงขึ้น หรือดำรงตำแหน่งที่สูงขึ้นต่างๆนั้น เราจะพบเห็นว่าไม่เสมอไปแล้วก็ไม่ใช่ทุกคนนะครับที่จะดูแล้วนะครับเกิดความศรัทธาเกิดความน่าเคารพเชื่อถือ แล้วก็ต่อเนื่องมายังการให้การนับหน้าถือตา หรือการมีหน้ามีตาในสังคมต่างๆ ให้กับบุคคลเหล่านั้นนะครับประชาชนรอบข้างบุคคลรอบข้างก็เลยเลือกที่จะไม่เคารพไม่ศรัทธานะครับแล้วก็ไม่ได้ ให้ในเรื่องของการมีหน้ามีตาในสังคมต่างๆดังนั้นการที่จะมีเกียรติหรือไม่มีเกียรตินั้นนะครับหน่วยงานไม่สามารถที่จะบังคับบุคคลรอบข้างได้เลยหากแต่เป็นสิ่งที่ตัวเองจะต้องดำรงตนให้เหมาะสมนะครับกับความเชื่อถือดั้งเดิมมาแต่โบราณกาลว่าเป็นคนที่ทั้งเก่งแล้วก็ทั้งดีมีคุณสมบัติที่เพียบพร้อมและเหมาะสมเมื่อนั้นนะครับความเชื่อถือความเคารพนับถือการนับหน้าถือตาก็จะเกิดขึ้นมาโดยอัตโนมัติซึ่งตรงนี้แหละครับเมื่อคนเกิดความเคารพศรัทธานะครับแล้วก็เกิดการนับหน้าถือตามันก็จะเกิดเป็นเกียรตินะครับที่ถูกมอบกลับมาได้รับการยกย่องได้รับการเคารพได้รับการเชื่อถือนะครับแล้วก็ได้รับการดูแลเอาใจใส่นะครับเหมาะกับระดับความสำคัญที่ภายนอกพึงจะมอบให้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นไม่สามารถที่จะบังคับได้เลยนะครับว่าตัวเองอยู่ในตำแหน่งนั้นอยู่ในยศถาบรรดาศักดิ์ที่สูงขึ้นนั้นทำไมตัวเองจึงไม่ได้รับเกียรตินะครับสมกับเกียรติที่ตัวเองพึงจะได้รับซึ่งตรงนี้แยกประเด็นเลยครับสมกับเกียรติที่ตัวเองพึงจะได้รับเนี่ยมันจะ
ความ
based on ตำแหน่งหน้าที่การงานที่มีการ เคารพเชื่อถือกันนะครับดั้งเดิมสืบทอดกันมาซึ่งตรงนี้ไม่จำเป็นว่าปัจจุบันและอนาคตมันจะต้องได้รับการเคารพนับหน้าถือตาแบบนั้นต่อไปเสมอไปตราบใดที่ความประพฤติปฏิบัติเนี่ยมันแตกต่างไปจากสิ่งที่สังคมให้ความเชื่อถือนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะดำรงเกียรติของตำแหน่งหน้าที่การงานนั้นไม่ได้คือการประพฤติการปฏิบัติแล้วก็การอุทิศตนในการที่จะทำหน้าที่การงานนะครับให้เหมาะสมสมควรนะครับแล้วก็เกิดประสิทธิภาพเกิดประสิทธิผลสูงสุดในตำแหน่งหน้าที่การงานต่างๆเหล่านั้นเมื่อนั้นเนี่ยประชาชนรอบข้างก็จะเกิดความเคารพศรัทธาชื่อเสียงต่างๆก็จะเกิดขึ้นการนับหน้าถือตาก็จะมีเกียรติต่างๆที่เราจะได้รับจากประชาชนก็จะตามมานะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ประเด็นเราต้องแยกให้ออกนะครับว่าเวลาที่เรามียศถาบรรดาศักดิ์ที่สูงขึ้นหรือดำรงตำแหน่งต่างๆเหล่านั้นแล้วเนี่ยเกียรติมันไม่ได้มาพร้อมกับตำแหน่งโดยอัตโนมัตินะครับหากแต่ตำแหน่งต่างๆเหล่านั้นเคยได้รับการยอมรับกล่าวขานมาแต่ถ้าเราไม่สามารถที่จะปฏิบัติตนตามครรลองที่มันควรจะเป็นแบบนั้นได้เมื่อนั้นนะครับความเคารพศรัทธาจากรอบข้างย่อมเสื่อมสลายไปย่อมลดทอนลงไปนั้นเป็นเรื่องธรรมดานะครับ
ตัวเอง เนี่ยไปที่
การเรียกร้องว่าทำไมผมได้รับการดูแลหรือดิฉันได้รับการดูแลไม่สมเกียรติไม่ให้เกียรติกันเลยเหมือนกับเป็นการเรียกร้องไปบังคับว่าสร้างเกียรติสร้างชื่อเสียงให้ผมเถอะสร้างความเคารพศรัทธาให้ดิฉันเถอะนะครับหรือว่านับหน้าถือตาดิฉันเถอะนะครับซึ่งมันเป็นอะไรที่เป็นไปไม่ได้นะครับมันขึ้นอยู่กับการปฏิบัติตัวอย่างสม่ำเสมอของผู้ที่มียศถาบรรดาศักดิ์หรือดำรงตำแหน่งที่สำคัญที่สูงขึ้นต่างๆเหล่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นในประเด็นนี้เนี่ยนะครับเราก็ต้องมาพิจารณากันต่อว่าอ่ะแล้วเรื่องของการที่เราอยากได้รับเกียรติจากบุคคลรอบข้างนะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งคือเรามีชื่อเสียงเราได้รับการเคารพนับถือยกย่องนับหน้าถือตาจากคนรอบข้างเนี่ยมันจะเกิดขึ้นไม่ได้ครับถ้าเกิดว่าตัวเองคิดว่าตัวเองอยู่ในตำแหน่งที่สูงที่เหนือกว่าแล้วตัวเองก็ยกตนข่มท่านนะครับมันจะเกิดขึ้นได้อย่างเดียวตามธรรมชาติเลยก็คือเราหวังที่เราจะได้รับเกียรติจากใคร เราจะต้องเป็นผู้ที่มอบเกียรติต่างๆ เหล่านั้นให้กับบุคคลอื่นก่อนเสมอนะครับ โดยที่บุคคลอื่นๆ ที่อาจจะไม่มียศถาบรรดาศักดิ์ใหญ่โต อาจจะไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่ใหญ่โต แต่เขาก็ประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในตำแหน่งในหน้าที่ในสาขาอาชีพการงานต่างๆ ของเขา ซึ่งทุกอาชีพเป็นอาชีพที่มีเกียรติ หากเราคิดว่าเราอยู่ในตำแหน่งที่ทรงเกียรติ แล้วเราอยากได้รับเกียรติ เราจะต้องเรียนรู้ที่จะเป็นฝ่ายที่มอบเกียรตินะครับ นั่นก็คือมอบความเคารพนะครับ แล้วก็ความศรัทธา แล้วก็ให้ในเรื่องของการนับถือนะครับกันตามเหมาะสมตามสาขาอาชีพ หรือว่าอาจจะตามคุณวุฒิหรือวัยวุฒิต่างๆ ก็แล้วแต่ต้องเรียนรู้ที่จะเป็นผู้ให้เกียรติจะไม่ได้มา ถ้าเราไม่ได้ให้เกียรติผู้อื่นก่อนนะครับ เกียรติจะได้มาไม่ได้ หากเราเรียกร้องเกียรติจากผู้อื่นนะครับ ซึ่งตรงนี้นับว่าเป็นประเด็นสำคัญนะครับสำหรับที่ให้เราฉุกคิดว่าเมื่อใดก็ตามที่ตัวเรานะครับอาจจะมียศถาบรรดาศักดิ์ที่สูงขึ้นนะครับได้รับการโปรโมทในตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงขึ้น หรืออาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับตำแหน่งหน้าที่การงานทางด้านการเมืองต่างๆ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หรือว่าที่อื่นต่างๆ ก็แล้วแต่เนี่ยนะครับก็ต้องพึงระลึกถอยหลังกลับมา1ก้าวนะครับว่ามันเป็นตำแหน่งที่ทรงเกียรติสืบเนื่องมาจากการได้รับการยอมรับมาแต่อดีตนะครับด้วยความประพฤติปฏิบัติต่างๆนะครับโดยสังคมเนี่ยก็ให้การยอมรับแต่ไม่ได้หมายความว่าเมื่อตัวเองไปอยู่จุดนั้นจะต้องได้รับการยอมรับแบบที่มันเคยได้รับการยอมรับแบบนั้นเสมอมา และเมื่อดำรงไว้ซึ่งความทรงเกียรติในตำแหน่งก็จะต้องได้รับเกียรติได้รับการเคารพศรัทธาจากภายนอกก่อน เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่จะต้องพึงทำคือเป็นผู้ที่รู้จักให้เกียรติผู้อื่นนะครับเคารพในอาชีพในความคิดในหน้าที่การงานในการปฏิบัติของผู้อื่นนะครับเมื่อนั้นเราเรียกว่าการให้เกียรติกับผู้อื่นเกิดขึ้น แล้วเกียรตินั้นก็จะย้อนกลับมานะครับยังตัวของผู้นั้นเองนะครับเกียรติยศหรือเกียรติการได้รับเกียรติไม่ได้มาพร้อมกับยศตำแหน่งหน้าที่การงานแบบอัตโนมัติ คลิปนี้เป็นการแชร์ความคิดกันนะครับว่าตามครรลองแล้วเนี่ยความเข้าใจที่ถูกต้องมันควรจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ